สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ เอฟ ซี ใหม่ๆและ เอฟ ซี เก่าๆของกระผมนะครับเฮงๆและปังๆเช้านี้แม่เขียวก็ตื่นแต่เช้า ผมก็ขับถ่าย นี่คืออาหารน้ำแล้วก็ที่ขับถ่ายของผมในช่วงเวลากลางคืนที่ แม่เขียวให้ผมอยู่ในบ้านนะครับตอนนี้เช้ามืดอยู่อีกนะครับ ห้าโมงเช้ากว่าๆยังมืดอีกที่นี่เป็น แม่เขียวก็วางอาหารวางน้ำแล้วก็วางที่ขับถ่ายให้ผมแบบนี้ทุกคืนเลยนะครับผมอาศัยอยู่ในบ้านนี้สอง ตัวน้องปังปังด้วยแต่เช้านี้น้องปังปังก็ออกไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะน้องปังปังนั้นเป็นคนเป็นตัวที่ ชอบล่าเหยื่อในเวลามืดๆพอเปิดประตูถึงปั๊บประตูหลังบ้านนะครับน้องปังปังก็หาไปกับความมืดครับนี่ผมฉี่นะครับเดี๋ยวแม่เขียวก็จะจัดการทำความสะอาดในช่วงเช้านี้ทุกวันหลังจากที่ เปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับนะ และก็เวลาหกโมงเช้าก็ แสงสว่างก็เริ่มมาพวกผมก็ออกมาหน้าบ้านมาดื่มน้ำนะครับที่แม่เขียวเตรียมไว้ ที่เป็นข้างนอกบ้านนะครับเป็นน้ำดื่มที่มี ดอกบัวด้วยแบ่งมาจากบ้านหลังโน้นที่เคยเป็นอ่าง ดอกบัวใหญ่ๆแต่ว่าพอให้เขาเช่าไปบ้านหลังโน้นก็แบ่งใส่มาในหม้อใหญ่ๆไว้ที่หน้าบ้านนี้เพื่อให้พวกกระผม เฮงๆและปังๆได้มีน้ำดื่มบริเวณนอกบ้านหน้าบ้านเวลาที่พวกผมเล่นนะครับ ก็ เป็นอะไรที่ พวกผมไม่ขาดแคลนในเรื่องของการ ดื่มน้ำที่มัน ไม่ ไม่ไม่ปลอดภัยนะครับคืออยู่ในบริเวณบ้านน้ำก็ไม่เขียว ดูแลไว้อย่างดีก็คือหมายความว่าไม่มีสารพิษแล้วก็บริเวณรอบบ้านแม่เขียว ก็ไม่มีสารพิษเหมือนกันเพราะแม่เขียวนั้นจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ต้นไม้ที่แม่เขียวปลูกทุกต้นไม้นี้แม่ แม่เขียวปลูกด้วยวิถีธรรมชาติครับมันสวยงามเองตามธรรมชาติครับไม่มีการบำรุงใส่ปุ๋ยเลยครับไม่มีเลยครับขนาดว่าได้ปุ๋ยเคมีมาแบบ ฟรีๆนะคะสองถุงแม่เขียวก็ตั้งไว้ไม่ยอมใส่เลยครับ มันก็ขึ้นเองโดยวิธีการรดน้ำทุกเช้าเลยนะครับ รดเพื่อให้ต้นไม้ได้เจริญเติบโต แม่เขียวดูอะไรผมอะครับนะ อืมปังปังอ่ะว่าอ่าจะเล่นหน้าบ้านสักหน่อย เออแม่เขียวอ่ะถ่ายเราทุกเช้าเลยอ่ะแม่เขียวเอาไปทำคลิปเหรอครับ ไม่เป็นไรครับพวกเราอยู่ในบ้านแม่เขียวก็เปรียบเสมือนลูกของแม่เขียวล่ะครับแม่เขียวจะทำอะไรพวกผมก็ยินดีเต็มใจนะครับอ่าปังปังไม่ว่าแม่เขียวหรอกครับแต่ปังปังก็แซวเล่นแบบนั้นแหละครับ เฮงเฮงคอยพี่ตัวโปรดครับเช้านี้ พี่ตัวโปรดครับมาแล้วยังเอ่ยปังปังตื่นแล้วนะ ปังปังมานั่งคอยหน้าบ้านแล้วนะพี่ตัวโปรด อืมแม่เขียวเอาของเล่นมาให้แต่เช้าเลยดูสิครับของเล่นน่ะเล่นแต่อย่างนี้ทั้งนั้นเลยโอ้ยพี่ตัวโปรดมาแล้วแม่ <laughs> เขียวเอาไปให้พี่ตัวโปรดเล่นด้วยอุ้ยวันนี้มีอ่ามีมีที่ตกเบ็ดอ่าที่ตกปลาตก ตกพี่ตัวโปรดด้วยครับเออพี่ตัวโปรดเออตกพี่ตัวโปรดครับพี่ตัวโปรดงับเหยื่อไหมครับอืมพี่ตัวโปรดว่าไม่เอาของเล่นเด็กๆไม่เอาไม่
เอาเออผมไม่ใช่เด็กสักกันหน่อยผมโตเป็นหนุ่มแล้วนะให้ผมเล่นแบบเด็กๆเหมือนปังปังเฮงๆไม่เอาหรอกครับ นั่นมันของเล่นของเฮงๆปังปังนี่ครับเออผมอะมาเพื่อหนึ่ง อยากกินปาท่องโก๋ สอง อยากกินอะไรก็ได้ที่แม่เขียวให้อะครับ สาม มาหาน้องเฮงเฮงน้องปังปัง มาคอยดูอยู่แบบห่วงห่วงแบบห่างๆแบบคิดถึงนะครับ ทุกเช้าถ้าผมไม่ติดภารกิจอะไรที่มันหนักหน่วงจริงๆหรือว่าถูกขัง ผมก็จะมาหาน้องทุกเช้านะครับน้องเฮงเฮงน้องปังปัง เวียนหัวไหมครับ ดูสิครับน้องปังปังกับน้องเฮงเฮงเวียนหัวไหมครับแม่เขียวเล่นสองอันทีเดียวเลยโอ้ดูสิดูสิเออเฮงเฮงบอกว่า ผมขอไปพักบนเก้าอี้ก่อนนะ อ่ามาหันมาทางผมอีกแล้วแม่เขียวหันมาทางผมอีกแล้วผมไม่ติดเบ็ดหรอกครับผมไม่เอาอ่ะผมจะเอาปาท่องโก๋อ่ะครับมีไหมครับเอาวันนี้อ่ะฮะ แม่เขียวครับไอ้พวกนี้ผมไม่สนหรอกครับโอ้ไป ไปหยอกน้องเฮงๆน้องปังปังนู่นของแบบเนี้ยมันไม่อยู่ในสเปคผมอะครับเออผมไม่ใช่เด็กเลยนะครับที่จะมาหยอกหลอกล่อผมแบบนี้อ่ะ ของเล่นผมต้องเป็นใหญ่ๆอ่ะลูกฟุตบอลอะไรพวกนี้ลูกบาสก็ได้โอเค แต่นี่ไม่เห็นแม่เขียวเอาลูกบาสมาให้ผมเล่นเลยเอาอะไรไม่มาไม่รู้มาให้ผมเล่นเออมันเป็นของหน่อมแนมอ่ะหน่อมแนมไปหน่อยอ่ะเออปังปังนู่นเออปังปังก็ยังไม่สนใจเท่าไหร่เลยไม่เหมือนเฮงปังปังเขาบอกว่าเขาชอบล่าเหยื่อที่เป็นสัตว์จริงๆมากกว่า
ไอของเล่นเด็กๆแบบเนี้ยเออปังปังก็ไม่ค่อยชอบสนเท่าไหร่เหมือนกันเออแต่ว่าปังปัง <laughs>
แต่แต่แต่ปังปังก็เวียนไปตามของเล่นนะครับแม่เขียวเล่นเหวี่ยงซะแบบนี้ปังปังก็เออหัวหมุนเลยครับ อืมแม่เขียวนี่หลอกล่อได้เก่งเหลือเกินนะครับ ผมหัวหมุนกับแม่เขียวทุกครั้งเลยครับ อืม เออ หันไปทางไหนดีนะ หันไปทางโน้นก็เจอพี่ตัวโปรดโอ้ยทำไมพี่เฮงเฮงไปแอบอยู่ตรงนั้นล่ะครับโอ้พี่เฮงชอบ พี่เฮงเป็นอะไรที่ชอบ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ พี่เฮงเป็นผู้ชาย พี่เฮงอ๋อยปังปังมาเล่นแล้ว ปังปังมาเล่นแล้ว อืมปังปังบอกเราเล่นสองคนมันสนุกกว่าเล่นตัวเดียวนะครับ อืมเออเราไปสำรวจพื้นที่บริเวณอา อากาศข้างนอกดีกว่านะครับ ช่วงจังหวะนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่เข้ามาระบาดอีกแล้วครับ น่ากลัวมาก
ครับเรามาตากแดดกันดีกว่านะครับช่วงเช้าระหว่าง ช่วงเช้าระหว่างหกโมงเช้าถึง สิบ ตีสิบนะครับหรือสี่โมงเช้านะครับอากาศช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีที่เราจะได้รับวิตามินนะครับมันจะช่วยเสริม ภูมิ ป้องกันให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับเอ่อถ้าเราไม่ได้กินอาหารที่มีประโยชน์ที่มีวิตามินเสริมเราก็มารับอากาศที่สามารถเสริมสร้างวิตามินให้กับเราได้ในช่วงจังหวะนี้นะครับเพราะว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่สองสายพันธุ์กำลังเข้ามาอย่างรุนแรงแล้วครับช่วงจังหวะนี้ป้องกันรักษาตัวกันด้วยนะครับอย่าลืมสวมแมสสองชั้นออกนอกบริเวณบ้านนะครับและถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าให้ใครเข้าบ้านนะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับแล้วก็พยายามอย่าเข้าไปที่ชุมชนแออัดนะครับพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะว่าสายพันธุ์นี้มันไม่แสดงออกแบบชัดเจนเหมือนสายพันธุ์ก่อนๆที่ผ่านมามันอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับแล้วก็มันลงสู่ปอดอย่างรวดเร็วด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับด้วยความหวังดีจากเฮงเฮงปังปังแล้วก็พี่ตัวโปรดนี่ขนาดพี่ตัวโปรดแม่เขียวยังไม่ให้เข้ามาเลยครับเพราะว่ากลัวติดสายพันธุ์ไม่รู้พี่ตัวโปรดไปคลุกคลีอะไรกับใครที่ไหนมามั่งพี่ตัวโปรดเป็น ไปชอบคลุกคลีกับสัตว์อื่น โดยเฉพาะสุนัขตัวอื่นๆเยอะแยะเลยครับ แล้วก็ดูสิครับมาถึงก็เกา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 คัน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 ไม่รู้ได้อาบน้ำบ้างไหมครับในแต่ละวันนะครับนะเออสงสารพี่ตัวโปรดเหมือนกันเราไม่ได้เป็นเจ้าของเราก็ไม่ได้ดูแลทำความสะอาดให้พี่ตัวโปรดเดี๋ยวไม่ได้พอเจ้าของเขาเห็นเดี๋ยวไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนะครับว่าเราไปยุ่งอะไรกับของเขาเราแค่ ถ่ายอยู่ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับถ่ายในบริเวณบ้านของเราเราไม่ได้ออกไปข้างนอกบ้านหรือไม่ก็ถ่ายบริเวณหน้าบ้านมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับนะเอ่อยังไงก็ตามแต่ก็พี่ตัวโปรดมาหาเราเองเราไม่ได้ไปหาพี่ตัวโปรดเอ่อก็วันนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้เอ่อก็ขอขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ให้กำลังใจตลอดมานะครับโดยเฉพาะแม่จันและคนอื่นๆด้วยครับขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ